สิฟันปาเมตกับการรับรองคุณภาพจากกรมอนามัยสำนักทันตะสาธารณสุขกรมอนามัยได้จัดงานทันตะสาธารณสุขด้านการเฝ้าระวังคุณภาพของแปรงสีฟันและออกรัดจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดโดยบริษัทปาเมดอินดัสทรีประเทศไทยจำกัดได้ถูกรับเชิญให้ไปรับใปบประกาศนียบัตรเพื่อประกาศเกียรติคุณองค์กรที่สนับสนุนการดำเนินง,งานในโครงการรณรงค์คนไทยบันดีสะดุดีสมเด็จยา่า ซึ่งแปรงสีฟันปรมเมตเป็นแปรงสีฟันรักโลกที่ช่วยลดพลังงานในการผลิตลม3เท่าจากการใช้เม็ดพลาสติกแบบเดิมตัวแปรงสีฟันใช้วัตถุดิบอย่างฟางข้าวสาลีเป็นส่วนผสมของตัวดามและแท็กเกจใช้กล่องกระดาษที่สามารถใย้สลายได้มีทั้งหมด16รุ่นทุกรุ่นได้รับมาตรฐานแปรงติด้าจากโรบอนายงานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ Okay, ครับวันนี้ต้องถือว่าเป็นวันดีของพวกเราชาวคนไทยนะครับที่ได้บางงานคนไทยฟันดีสวัสดีสมเด็จย่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทปาเมดพันธุ์ต์ีประเทศไทยแล้วก็บริษัทเอทีเนี่ยจริงๆเริ่มทําโครงการนี้มาตั้งแต่ต้นๆน,นะครับแต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ไปร่วมโครงการอย่ก่อนเนื่องน,นะครับแต่ว่าด้วย,วยความภาคภูมิใจของบริษัทเราคือว่าเราได้ได้รับแปลงติดดาวทั้งหมด16รุ่นนะครับถือว่าน่าจะมากที่สุดในบรรดาผู้บริตททั้งหมดนะครับจริง,รงๆเรามีความภูมิใจในความเป็นของคนไทยแปลง เพราะของเราเนี่ย ของเราเนี่ยเป็นแปรงของคนไทยร้อเรนะครับมีโรงงานลิตอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเราก็ใช้วัสดุที่มีคุณภาพที่ค่อนข้างดีที่เราคัดสรรมานะครับให้กับให้กับคนไทยทุกคนที่ได้ใช้ไปครับจริงๆแล้วเราพัฒนามาอย่างต่อเนื่องครับถ้าอย่างสังเกตว่าถ้าเราได้เข้าไปในช็อปที่เป็นในในส่วนของโมเดิร์นเทรดหรือว่าไฮเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราจะเห็นว่าแปรงของเราเนี่ยมันจะมีด้านที่รูปแบบที่สวยๆอยู่มาตลอดเวลานะครับในทั้งหมด4่รุ่นที่เราวางขายที่ประสานหรือว่าเดอะมอลล์โฮมคสมาร์ทนะครับต้องถ ถือว่ากระทบน้อยมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้มีการวางแผนกับผู้บริหารมาตั้งแต่ต้นนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าเ,เราคาดการณ์ในเรื่องของการขายเราประมาณได้ทุกปีในฝวามโควิดนี้ถือว่าเราได้ทําการบ้านไปล่วงหน้าแล้วนะครับพอพอเริ่มเกิดโควิดในระยะต้นๆเนี่ยเราได้ทาการสัส่งสินค้าเข้ามาที่บริษ,ษัทไว้เราก็ถือถือว่าในช่วงโควิดเนี่ยเรามีสินค้าถือว่ามากเพียงพอในการขายกับผู้บริโภคทุกทุกชั้นเงาครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราเราเริ่มมาจากออนไลน์นะครับแต่เราก็จะไม่ไม,ไม่ไม่ได้มองข้ามออนไลน์เพราะเราบอกว่าเดี๋ยวนี้สื่อที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเข้าถึงเข้าถึงและเข้าเร็วกับกลุ่มกลุ่มเป้าหมายตอนนี้เนี่ยในงานในงานหลังบ้านของเราเนี่ยเราก็จะกำลังพัฒนาในเรื่องของทีมนเรื่องของ business development เนี่ยมาดูในเรื่องของอที่เป็นออนไลน์ช anel เพิ่มเติมครับต้องขอเรียนเชิญทุกคนนะครับว่าต้องเราบอกว่าปาเมนะครับเป็นความภาคภูมิใจ ภาพภุมใจของบริษัทเรานะครับที่เราเป็นคนไทยที่เราผลิตแปลงที่ดีมีคุณภาพนะครับเราเราใช้วัสดุอย่างดีนะครับในการมาผลิตใจ้ขนแปลงที่เป็นไนล่อนที่อ่อนนุ่มและที่สําคัญคือในเรื่องของทิ้งกีนโกกรีเนี่ยเราร่วมทําตามสิ่งที่นาซาเขาแจ้งไว้ว่าให้ช่วยกันปลูกต้นไม้หรือว่าเรื่องของลดโลกร้อนนะครับเราก็มีการใช้ ในรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราลดของการใช้พลาสติกที่เป็นพลาสติกที่เป็นฐานในการตั้งแลงน,นะครับโดยใช้มาเป็นกล่องกระดาษแทนนะครับซึ่งตอนนี้เราสามารถลดปริมาณของการใช้พลาสติกในในการติดต่อครั้งเนี่ยได้ถึง500กิโลกรัมนะครับแล้วก็ลดการใช้สติกเกอร์ได้ถึงประมาณ150กิโลกรัมเราคิดว่าถ้าฟาร์เมเบดของเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนแรกที่เดิเนเดินการในการอนุรักษ์เรื่องของโกกินติงกินแล้วเนี่ยเราคิดว่าต่อไปเนี่ย เราจะสามารถสร้างลูกผิดสํานึกให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็กนะครับรุ่นลูกหรือว่ารุ่นผู้ใหญ่เราให้ให้มาหันมาลงแล้วก็ช่วยกันรักโลกแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นครับ